และนี่ก็คือฟาร์มทองอัตโนมัตินะครับผมใน Minecraft Bedrock นะครับผมก็คือ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น auto kill นะครับผมเรามายืนใกล้ๆเราก็ได้ EXP ด้วยนะครับผมก็คือของเพราะมีฟาร์มเครื่องแยกนะครับเราก็ไปดูคลิป เพราะมีเครื่องแยกนะครับผมประมาณนี้เลยก็จุดที่ทุกคนอยากได้ฟาร์มนะครับเนี่ยเพียงแค่เข้ามาที่ลิงก์ใต้ description เนี่ยแล้วกดถูกใจแล้วก็จะเห็นโพสต์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดถูกใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยว่าเราอยากได้ฟาร์มอะไรให้นึกถึงเรา WangZiJao นะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะโพสต์เรียบร้อยนะครับผมก็จะมาดู และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มทองอัตโนมัตินะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนนะครับผม ไปดูคลิปของผมนะครับคลิปแยกไอเทมฟาร์มทองนะครับผมมุมขวาบนมันจะมีปุ่มอะไรเอ่ยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือให้เราหาพื้นที่ที่ไหนก็ได้นะครับหรือว่าเราสร้างสู่มา 1 2 3 4นะครับระวางตรงบล็อกที่5ก็ได้นะประมาณนี้เลย กด shift คลิกขวาไป hopper นะครับผม ให้เรานะครับประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวก่อน เผื่อจะงงนะครับระวางบล็อกขึ้นมา ประมาณนี้นะครับผม1 2ประมาณ4บล็อกนะครับผม แล้วเราเนี่ยทำการวาง hopper นะครับหันไปฝั่งขวามือนะครับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยสร้าง เครื่องแยกไว้ใหม่นะครับผมในที่นี้ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องแยกเราก็สร้างต่อได้เลยนะครับมันจะสบายมากกว่านะครับ เราได้ ฐานรองเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ นะครับผมระวังประมาณนี้นะครับปึ๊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 บนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นใส่วงจรนะครับระวัง piston อย่างนี้เลย ชึบชึบ ชึบ ชึบประมาณนี้นะครับแล้วเราเอา observer เนี่ยหันเข้ามาใส่ piston ของเรา นะครับต่อไปเนี่ยเราก็เอา redstone torch เนี่ยวางไว้ ตรง piston ของแต่ละฝั่งนะครับวงจรก็จะทำงานตลอดนะครับเราก็ เพียงใส่เลเวอร์นะครับผมตรงนี้ใส่ตรง piston นะครับผม มันก็จะหยุด ตรงนี้เราก็ทำเป็นทางขึ้นนะครับ ชึบ แล้วต่อไปเนี่ยให้เราปาตีศูนย์เข้าไปนะครับที่ไหนก็ได้นะครับปาไปเลยนะครับเราลองเปิดเครื่องดู ตีศูนย์เนี่ยก็จะวนไปวนมาประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการวางบล็อกขึ้นไป18บล็อก นี่นะครับผมเราก็วางขึ้นมา18บล็อกเลยนะครับตามตัวเลขที่ผมเขียนไว้เลย เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะทำเป็นแบบว่าตัวเลขอย่างนี้นะครับเผื่อว่าทุกคนอาจจะดูง่ายขึ้นนะครับผม เอาละครับเราก็วางครบแล้วนะครับผม18เราก็วางครบนะครับ18บล็อกนะครับส่วนด้านบนนี้นะครับเราก็วางเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ล้อมรอบเลย ส่วนข้างล่างนี้นะครับผมเราสามารถที่จะ เปลี่ยนเป็นอันนี้ได้นะครับผมบล็อกกระจกนะครับเพื่อความสวยงามประมาณนี้ชึบ นะครับเราจะได้มองเห็นด้านในด้วย ต่อไปเนี่ยเรามาข้างบนนะครับต่อไปนะครับมาบนด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ วางบล็อกออกมา8บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแล้วเราก็ทำการถมได้เลยครับผม นี่นะครับทุกคนเราก็ต่อมาอีก8บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับผมให้เรามามุมนี้นะครับเรานับไป1 2 3 4นะครับ บล็อกนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ mark ไว้ ต่อไปเนี่ยเราก็วางอย่างเงี้ย8บล็อกทุกมุมเลยนะครับผมทุกมุมเลย เอาละครับเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม4มุมนะครับ1 2 3 4นะครับเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วทำไงต่อใช่ไหมเราก็ตรงมุมๆนะครับผมเราก็สร้างสูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เอาละครับเราสูงอย่างนี้ใช่ปะต่อไปนะครับเราก็ทำการวาง นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคือเรียกว่า น่าจะเป็นบันไดนะครับผมนะบันไดเราก็วางอย่างนี้รอบๆเลย วางบันไดเสร็จนะครับเราก็วางเป็นน้ำเลยนะครับผม นี่นะครับน้ำก็จะมาประจบกันตรงกลางพอดีนะครับในที่นี้แต่ว่าทุกคนครับถ้าอยากได้ฟาร์ม Minecraft อย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่ผมจะใส่ shader แสงเงานะครับผมที่อัปเดตมาใหม่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะลายตาไปหน่อยนะครับ เอาละครับทุกคนเห็นบล็อกตรงนี้ไหมครับบล็อกที่เราเปลี่ยนไป1อันใช่ไหมครับให้เราวางขึ้นมา1 2 3 4นะครับ นี่นะครับทุกคนดู1 2 3 4บล็อกที่5เราเป็น obsidian นะครับส่วนบล็อกข้างล่างนี้เนี่ยเราก็ทุบทิ้งได้เลยครับผม1 2 3 4บล็อกที่5เป็น obsidian แล้วก็ทำอย่างนี้เนี่ย ทุกอันเลยนะครับผม นี่จะได้เป็นประมาณนี้นะครับต่อไปเนี่ยเราก็วางไป14บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับเอาละครับก็วาง obsidian ประมาณนี้นะครับ14บล็อกนะครับบล็อกด้านบนไม่เป็นไรนะครับบล็อกด้านบนผมเอาไว้นับเฉยๆนะพอได้14บล็อกนะฮะ14บล็อกนะครับแล้วก็ วางขึ้นไปอีก14บล็อกเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับประมาณนี้เลย ชึบ นะครับเราจะได้เป็นประมาณนี้เราก็ทำอย่างนี้เนี่ยล้อมรอบวงกลมเลยนะครับผม เอาละครับเราก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับล้อมรอบประมาณสี่เหลี่ยมนะครับประมาณนี้เลย เอาละครับต่อไปเนี่ยให้เรามามุมในมุมหนึ่งนะครับผมไอ้บล็อกที่1บล็อกที่2นะครับ เราก็วางออกมา3บล็อกนะครับให้เราเอา หันออกหันเข้านะครับผม แล้วเราเนี่ยเอา dispenser ปึ๊บประมาณนี้นะครับลูกศรชี้ออกแล้วก็ลูกศรชี้เข้านะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็น snowball ได้เลยนะครับผมตรงนี้ ต่อไปนะครับให้เรามาตรงมุมนี้นะครับผมปึ๊บฝั่งนี้เป็นที่ปล่อย snowball ของเราฝั่งนี้นะครับเรา1 2 3 4นะครับ ระวาง1 2 3 4นะครับแล้วก็1 2 3 4นะครับแล้วก็1 2 3 4 5 6นะครับ6บล็อกประมาณนี้เลย ชึบล้อมรอบนี้ส่วนประมาณนี้นะครับ1 2 3 4แล้วเราทุบบล็อก3บล็อกทิ้งส่วนด้านบนนี้เนี่ยก็คือยาวประมาณนี้นะครับ2 4 6 7 7บล็อกแล้วให้เรานะครับวางบล็อกอย่างนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับประมาณนี้เลย หันลูกศรชี้ไปฝั่งนู้นนะครับส่วนอันสุดท้ายนี้เนี่ยให้เราหันลูกศรชี้ออกมาด้านนอกประมาณนี้เลยแล้วต่อไปนะครับอีกชั้นหนึ่งให้เราวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับในที่นี้เดี๋ยวผมวางเป็นบล็อกกระจกแล้วกันนะครับแล้วก็ วางเป็น trapdoor ประมาณนี้นะครับเปิดไปเลยแล้วเราเนี่ยทำการเทลาวาเข้าไปด้านในนี้ได้เลยนะครับผมปึ๊บ เราเทลาวาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับผมแล้วเราเนี่ย ทำการวางบล็อกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ1บล็อกก็ได้นะครับผมหรือว่าเพื่อให้สวยๆแล้วก็ใส่หมดนี้ได้เลยนะครับผม ปึ๊บประมาณนี้ นะครับในที่นี้ทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับผมก็คือ บล็อกตรงนี้เนี่ยเราต้องมี1บล็อกนะครับตรง trapdoor นะครับ มี1บล็อกก็ได้นะครับวงจรก็จะทำงานนะครับแต่ว่าเราจะมีให้หมดก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนเลยแต่ตรงกลางตรงบล็อกลาวาเนี่ยเราอย่าอะไรไปบังนะครับผม ถ้าเกิดบังหมดเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะครับประมาณนี้เลย ส่วนอีกฝั่งเราก็สร้างอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับในที่นี้เนี่ยตรงนี้นะครับเราจะใส่เป็นน้ำก็ได้นะครับถ้าเกิดใครหา snowball ไม่เจอ นะครับน้ำแล้วก็ฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็1 2 3 4 4 5 6นะครับ เอาละครับตอนนี้ฟาร์มของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวู้ฮู้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ลงมาข้างล่างนี้กันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมถ้าอยากฟาร์มมาครับอย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาตรงนี้นะครับผม เราลงมาดูข้างล่างเฮ้ยทำไมน้ำรู้สึกไม่ smooth ไม่เป็นไรนะครับก็คือทุกตัวร่วงไปหมดแล้ว วงจรเนี่ยเราจะใส่ตรงนี้นะครับ เราจะใส่เป็นน้ำก็ได้เป็น snowball ก็ได้นะครับผมในที่นี้นะครับ เฮ้ย นะครับผลผลิตก็ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมกำลังสร้างเมื่อกี้เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่กันเชียวนะครับผมนี่ก็คือตรงนี้เยอะมาก เอาละครับต่อไปนะครับก็คือการแก้ไขนะครับถ้าเกิดว่าสมมุตินะทุกคน เราฟาร์มเราเป็นยังไงนะครับตอนนี้ฟาร์มเราตรงนี้ก็เป็นเนื้อส่วนนี้เป็นทองส่วนตรงนี้ก็เป็นทองเหมือนกันนะครับ ก็คือทองคราฟตรงนี้เด้งมาตรงนี้ส่วนขยะก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับอย่างเช่นดาบอะไรพวกนี้นะครับทุกคนครับบางครั้งเนี่ยทุกคนเดินมาอย่างนี้ใช่ปะ ปึ๊บอันนี้ผมสร้างไว้เฉยๆนะจริงๆไม่ต้องทำก็ได้เป็นสลับเผื่อเราอยากตีนะครับ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะครับตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะสมมุติทุกคนดูนะเดินไป เห็นปะ ตีศูนย์อ่ะมันเด้งกลับมาหาเรานะครับวิธีทำก็คือเราทุบตรงนี้ทิ้งนะครับ เราเปลี่ยนเป็นเจ้านี่นะครับ observer นะครับประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทุบทิ้งเราเปลี่ยนเป็น observer นะครับผ่านมาอย่างนี้แล้วให้เราเนี่ยทำการวางบล็อกกระจกได้ขึ้น บล็อกขึ้นมา2บล็อกนะครับ แล้วตอนนี้ เอาละครับทุกคนกำลังสงสัยว่าเอ้ยแล้วจากเนี้ยเราจะ เอา EXP ไม่ใช่สิแล้วเราจะทำยังไงตีศูนย์ไม่มีนะครับมี2วิธีคือ มีอยู่วิธีเดียวนะครับก็คือเราวางสลับแล้วตีเองนะครับไม่ใช่นะครับเราก็วาง1วางบล็อกขึ้นไปนะครับวางขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วเราทำการ ทุบบล็อกนะครับผมชึบ2บล็อกเลยนะครับ แล้วเราก็ปาตีศูนย์ลงไปชึบประมาณนี้นะ แล้วเราก็อุดบล็อกคืนไปนะครับประมาณนี้เลย นะครับส่วนซอมบี้พิกลินที่โผล่มาเนี่ย บางทีมันหลุดออกมานิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้เนี่ยตีศูนย์แล้วก็ทำงานละ นะครับ เราเดินไปใกล้ๆเนี่ยตีศูนย์ก็จะไม่เด้งมาหาตัวเราอีกต่อไปนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครเผลอเดินชอบเดินขึ้นมาบ่อยๆนะครับก็ให้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เอานะครับผม ฟาร์มเราก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เป็นจำพวกทองมา เอาละครับก็เป็นไงบ้างกันบ้างครับกับฟาร์มทองอัตโนมัตินะครับผมก็คือผลผลิตเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับก็ไม่มีอะไรครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม